สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 เดือนมกราปี 67 นะครับ ก็บ้านหลังเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ตอนแรกว่าจะส่งโมเดลไปวิเคราะห์โครงสร้างอยู่แต่ว่าพอมันเช็ค รายละเอียดของแบบนะ มันก็ยังมีตกพอสมควรนะ อย่างเช่นว่าตรงนี้นะครับ ในแบบสถาปัตย์ของน้องที่ทำไว้น้องเอ็มก็คือ เสาตรงนี้พอขึ้นมาถึงชั้น2เนี่ยเขาไม่ขึ้นไปต่อนะ มันหายไปนะ ก็คือ มันเป็นงานสถาปัตย์นะทำไมเป็นงั้นก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเขาอยากได้อย่างนั้นนะ ก็ทำให้ช่วงนี้มันเป็นช่วงยาวนะ 7.50 2ช่วงแล้วก็มีพื้นยาวนะ ก็ บ้านหลังนี้ก็รู้สึกว่า วิศวกรโครงสร้างก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง เพราะว่า แบบสถาปัตย์นี่ก็คือเอาแต่ใจนิดนึงอะ่ะ เป็นงานดีไซน์ที่แบบสถาปัตย์แบบ นิดนึง แล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เป็นบันไดพับผ้านะครับ เนี่ยก็คือเพิ่งมาเห็นนะครับว่ามันบันไดตรงนี้เป็นพับผ้านะ ก็เลยได้ใส่นี้เพื่ออะไรจริงๆก็ตอนโมเดลมันยังไม่ได้ใส่หรอกเพียงแต่ว่ามันต้องคิดไงว่าเฮ้ย support บันไดพับผ้านี่เราจะทำแบบไหนอย่างเงี้ยครับ ด้วยความที่มันมาเกาะอย่างนี้เนาะมันก็เลยมีสองตัวเลือกนะหนึ่งก็คือ ทำเป็นกำแพงนะสองคือทำเป็นคานเอียง แต่ว่าด้วยความที่ว่า ทำคานเอียงมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะก็เลยตรงนี้ก็เป็นคานเอียงไปด้วยก็คือบันไดพับผ้าตัวนี้ก็จะมาเกาะกับคานเอียงนะครับ พฤติกรรมมันก็จะเป็นเหมือนพื้นยื่นนะครับสำหรับบันไดพับผ้าตัวนี้ครับ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าคงไม่ได้ส่งไปวิเคราะห์นะสำหรับบันไดพับผ้าจะทำเป็น spreadsheet ต่างหาก ปัญหาคือ หลังนี้นะด้วยความที่มันเป็นแบบนี้ครับ คืองานสถาปัตย์เขานั้นเยอะมันก็เลยจะยุ่งนิดนึงอย่างเช่นว่าเสาสองตัวนี้เห็นไหม เสาสองนี้คือจะสูงมากนะ สูงเกินอ่ะ มันจะเข้าข่ายเป็นเสายาวแล้วนะครับ คือโดยปกติก็ไม่ค่อยอยากออกแบบเสายาวเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ก็จะหลีกเลี่ยง เสายาวนะครับทำไมเพราะว่าเนี่ยครับ นี่เนี่ยทำไมเพราะว่า เสายาวนี่เขาจะรับแรงได้น้อยกว่าปกติครับหมายถึงว่า ความชะลูดของเขาอ่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องการโก่งตัว เรื่อง buckling ไง local buckling อะไรแบบนี้เดี๋ยวเรียกว่า buckling หรือเปล่า ใช่เหมือนมันมีการโก่งตัวที่เกิดจากโมเมนต์นะเวลามันกดนะมันก็เลยทำให้ รับน้ำหนักได้น้อยกว่าปกตินะครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมถ้าจำเป็นจริงๆก็ได้แหละ ก็คือดูก็รู้นะครับ4เมตร83เนี่ย floor to floor เนี่ยไม่ใช่ floor to floor ดิ คือช่วงแบบ clearing อะ เพียวๆของเสาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยาวมาก ยังไงไม่ผ่านแน่ต้องเป็นเสายาวแน่สองตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนออกแบบอีกทีว่า แต่งานสถาปัตย์เขาอยากได้แบบนี้ไง ก็เนี่ยมันก็ทำให้คนออกแบบโครงสร้างยุ่งยากนิดนึงถามว่า เนี่ยตรงนี้เขาครับเขาต้องการห้องโถงสูง ห้องโถงสูงแบบนี้ครับ ในแบบนี้เป็นเสากลมด้วยนะ เนี่ยแบบสถาปัตย์เนี่ยตรงนี้เป็นเสากลมไหม หมายถึงว่าแบบไอ้ แบบอะไรอะแบบ 3D อะ แต่ในแบบสถาปัตย์จริงๆไม่ได้เป็นเสากลมนะ อาจจะ ยังทำไม่เสร็จก็ได้มั้งเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเขาเป็นเสาสี่เหลี่ยม ก็ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวมันยังเป็นไม่ใช่แบบ 100% อะนะอาจจะมีการปรับซึ่ง เราก็อาจจะออกแบบเป็นเสาสี่เหลี่ยมไปแหละแต่ถึงเวลาก็ทำเป็นกลมก็ได้มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะยุ่งนะครับก็คือ พื้นตัวนี้ที่มันมาเชื่อมกับพื้นโพนะครับพื้นโพเนี่ยอันนี้พื้นโพนะ และนี่เป็นพื้นที่แบบอันนี้เป็นชั้นลอยของออฟฟิศนะ เขาต้องการเจ้าของบ้านต้องการแบบตรงนี้เป็นออฟฟิศใช่ไหมแล้วก็ต้องการแบบออฟฟิศของเจ้าของบ้านมานั่งนี้เจ้าของบริษัทเขาเป็นบริษัทนะพี่เขาอะ เขาจะมาทำงานนี้แล้วก็มีกระจกมีอะไรข้างล่างแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะเดินขึ้นไปข้างบนประเด็นคือไอ้ขาเนี่ยมันยาวประมาณ2 เมตรกว่าแล้วมันมาเกาะเสาใช่ไหม แล้วปัญหาคือมันไม่มีเสาวิ่งมานี้ด้วยมันไม่มีคานวิ่งมานี่ด้วย มันทำให้มันเหมือนแบบ มันเกิด torsion ที่มาบิดเสาต้นเนี้ย เนี่ยเสาสองต้นเนี้ยก็จะมีปัญหา ถามว่ามีปัญหาไหมมันก็ คือมันต้องคำนวณเป็นพิเศษอะประมาณนี้มันจะเป็นเสาเป็นพิเศษแล้วก็อาจจะใหญ่ขึ้นหรืออาจจะมีเหล็กเยอะกว่าปกติแบบนี้ครับเพื่อที่จะรับพื้นยื่นที่แบบเนี่ยมายาวเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูจากแบบสถาปัตย์และแบบโครงสร้างแล้วก็หมายถึงว่าแบบ สถาปัตย์ของน้องแบบเนี้ยแบบไอตัว 3D ของน้องเนี่ยก็ น่าจะไม่มีวิธีเลี่ยงนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะยื่นคานเข้ามาจับตัวเสาตัวนี้อยู่นะ หรือวิ่งมานี่ก็เลยก็ได้นะแต่ประเด็นคือทำไม่ได้นะครับเพราะว่า เขาใส่หน้าต่างไว้ <laughs> นี่ครับอันนี้ห้องทำงานนะเห็นไหมเขาใส่หน้าต่างไว้ไง มันก็เลยวิ่งคานไม่ได้นะวิ่งคานมาไม่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องเกาะแค่เสาต้นนี้ต้นเดียว เสาดังนั้นเสาสองต้นนี้น่าจะมีปัญหาตรงเนี้ย ต้องคำนวณเป็นพิเศษเพราะมันจะมีโมเมนต์เยอะมากมาอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าเราสามารถล้วงมานี่ได้มันจะมาแชร์กับตัวนี้ไงมันจะมาแชร์กับตัวนี้มันก็จะ โมเมนต์ก็จะบางลงมันจะน้อยลงอ่ะมันจะเป็นโมเมนต์ลบตัวนี้ไม่เยอะแต่นี้ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยโมเมนต์ลบเยอะแน่แต่ถ้ามันวิ่งมาถึงนี่ได้เนี่ยจะดีมากเพียงแต่ว่า ติดที่เงื่อนไขของแบบสถาปัตย์ที่ เหมือนกับเป็นยุครุ่งเรืองของสถาปัตย์นะหลังเนี้ย <laughs> หลังไม่ใหญ่นะ แต่มันออกแบบยากเว้ย <laughs> สำหรับงานโครงสร้างนะมันจะยุ่งนิดนึงอ่ะในการคิดอย่างพื้นนี่เห็นไหมชั้น2เนี่ย แทนที่เขาจะทำเป็น2ชั้นเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่2ชั้นนี่ทำให้มันเป็นระดับเดียวกันเขาก็ไม่ทำเขาทำเป็น2 step <laughs> ยุ่งเป็น ก็ไม่ได้ถามน้องนะว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยตรงนี้เห็นไหม กดลงมาประมาณ50เซนเนี่ยมันก็เป็นคนละมันเป็นฟอร์เดียวกันไม่ได้เลยมันต้องเป็นของฟอร์นะ แล้วก็ทำเป็นไอ้ห้องน้ำเนี่ยเดินเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็เป็นบันไดลงมาแล้วเป็นอ่างน้ำไม่รู้ทำอย่างนี้ทำไมก็เหตุผลของสถาปนิกก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าหน้าที่ของวิศวกรก็ต้องทำให้มันได้ตามฟังก์ชันที่น้องเขาคิดนะพูดถึง นอกจากในเคสที่มันทำไม่ได้จริงๆก็ค่อยว่ากันก็ประมาณนี้หลักๆก็ประมาณนี้ อย่างตัวนี้นะยุ่งไหม โอ้แต่หลังนี้นี่จริงเลยนะสุดจริงเลยนะ เจ้าเอ็มนะแบบเล่นเต็มที่เลยนะมันเห็นว่าลุงออกแบบได้มันจัดหนักเลยนะ <laughs> อันนี้ดูดิบันไดตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดูแม่งตลกชิบหาย เนี่ย ไหนวะ ยืดเลย เนี่ย ดูดิ มันทำเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นคานออกมาเป็นบันไดแบบเขาเรียกอะไรอ่ะบันไดเป็นยื่นอ่ะแต่มันยื่นเยอะไง มันก็มี sense อะไรเอ็มมันก็ถือว่ามีประสบการณ์อ่ะวิศวกรสถาปนิกอ่ะเอ็มอ่ะ มันก็ทำเป็นคานเหล็กมารับเว้ยแต่ว่าลุงต้องทำ support มารับเห็นไหม ทำ support มารับคานไอ้คานเหล็กตัวเนี้ยเพื่อที่จะให้คานเหล็กตัวนี้รับพื้นเนี้ยยุ่งชิบเป่งแล้วต้องอาจจะต้องมาคิด detail ตรงนี้อีก detail ว่าอันนี้มาแปะเนี่ยต้องมาคิด detail เป็นเหล็กอะไรอีก แล้วที่สำคัญคือพอมันวิ่งมาเนี้ย ไอ้เสาต้นที่คาน main ตัวนี้มาคานนี้มันมาฝากกับคานนี้เนาะ คานเอียงเนี่ยวิ่งมา load มาฝากกับคานตัวนี้ ทีนี้ด้วยความที่มันยาวปุ๊บเขาก็ทำมาค้ำทำเหล็กมาค้ำแต่ว่าคือมันยาวมากนะถ้าทำเป็นเหล็ก ถ้าไม่ค้ำเนี่ยมันก็ได้แหละเพียงแต่ว่ามันจะใหญ่เพราะว่ามันเป็น cantilever ที่ยาวๆแล้วมันก็จะกระทบมันก็ต้องไปเช็คอยู่ตรงนี้อีกนะ ถ้ามีค้ำอย่างนี้ก็ดีๆปัญหาคือไอ้ตัวค้ำนี่ก็ทำเป็นเอียงอีก <laughs> ดูดิ ปัญหาคือเวลาทำเอียงเกิดอะไรขึ้นก็ ตัวนี้ครับฐานรากตัวนี้มันจะรับโมเมนต์นะก็คิดไว้แล้วเราอาจจะเป็นเข็มคู่อย่างเงี้ยนะเพราะว่าต้องรับโมเมนต์ที่มันมาจากการบิดอ่ะเพราะว่าพอแรงมันเยื้องศูนย์นะตามที่เราเรียนม.4 ม.5 เนาะม.4 ม.5 หรือม.3 วะ มันเกิดแขนโมเมนต์ถูกไหม load มันมาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยโมเมนต์ก็เกิดเท่านี้แหละเนี่ย ระยะเนี่ยแขนโมเมนต์คูณด้วยแรงที่ลงมาเนี่ยดังนั้นตรงตอม่อเนี่ย ทั้งรอยต่อทั้งอะไรเนี่ยมันต้องรับโมเมนต์พวกนี้ให้ได้หมด นั่นเอง คือมันก็ดูสวยดีครับแต่ว่ามันยุ่งยากทางด้านวิศวกรรมนะพูดถึง ได้ไหมก็ได้แหละพูดถึงก็คำนวณได้เหมือนกันแหละแต่มันยุ่งอะ บ้านก็หลังเล็กๆนิดเดียวแต่ว่า ออกแบบยุ่งเลยโอเคครับก็ประมาณนี้วันนี้ 11 โมงแล้วก็เดี๋ยว โอ้ยวันนี้ก็นั่งไล่เช็คนะครับเช็คก็ยังเช็คแล้วก็เช็คอีกอ่ะ เนี่ยก็ใส่บันไดตัวนี้ไปเนี่ยนะ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เคียงแล้วนะ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรตกแล้วครับก็เดี๋ยวจะส่งไป ออกแบบเสาแล้วอะ คือตอนนี้สิ่งที่ลุงจะทำก็คือลุงจะเอาว่าจะออกแบบไปก่อนนะออกแบบเสาไปก่อน พื้นโพสก็จะสมมุติความหนาไปนะแล้วก็ใส่ load ใส่อะไรไปตามจำไม่ได้แล้ว load พื้นโพสเขาใช้เท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปเปิดงานเก่าดูมันรู้สึกว่าพื้นโพสเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดเป็นใน กำแพงเป็นจุดๆนะเขาจะใช้เป็นแบบกระจายไปเลยในพื้นนะแล้วก็จะคิดอย่างนั้นแหละ สำหรับพื้นโพสอะนะ แล้วก็จะคิด load ลงมาที่เสานะครับแล้วเราเดี๋ยวคำนวณเสาดูว่าเสาควรเป็นประมาณหน้าตักเท่าไหร่ จากแรงที่มันลงมาแล้วก็อาจจะต้องเผื่อ อาจต้องเช็คคร่าวๆตัวพื้นโพสด้วยว่าถ้าความหนาประมาณ ทั่วๆไปก็ประมาณ23เซนเนี่ย มันต้องใช้เสาเท่าไหร่มันถึง punching shear มันถึง จะผ่านนะครับคือ punching shear เนี่ย เราก็จะคิดให้เขาคร่าวๆนะ สำหรับงานพื้นโพสแต่ว่าสุดท้ายก็จะส่งพื้นโพสนี้ให้บริษัทพื้นโพสออกแบบแต่ก็ยังไม่ได้ดูนะว่าจะเป็นเอาเป็นใคร อย่างที่บอกก็รอบนี้อยากจะได้บริษัทใหม่นะครับที่ไม่ใช่โพเทนนะ เพราะว่าโพเทนเคยทำงานกับเขาแล้วว่าอยากจะลองคนใหม่ดูว่าเป็นยังไงนะ ประมาณนั้นโอเคก็น่าจะประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับประมาณนี้เลย แล้วตรงนี้ยังมีสระว่ายน้ำอีกนะแต่ว่าสระว่ายน้ำนี่จะเนี่ยตรงนี้เห็นไหม มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย แต่ว่าจะออกแบบแยกนะครับเป็นอีกโมดูลหนึ่งเนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นอีกโมดูลหนึ่งซึ่งสระว่ายน้ำแบบนี้ไม่มีอะไรก็คือวางเข็มธรรมดาแล้วก็ เป็นแยกต่างหากนะครับ เป็นคนละชิ้นกับตัวบ้าน ประมาณนั้น โอ้ยของเล่นของเขาอะ มิสเตอร์เอ็มนะสถาปนิกนะ <laughs> มันก็ได้แหละพูดถึงแต่ว่ามันก็ทำยุ่งนิดนึงอะแบบมันจริงๆมันเหมือนไม่มีอะไรมันดูง่ายเนาะบ้านหลังนิดนิดเดียวอะ โอ้แต่ไอ้ detail ไอ้กระจอกกระแจกนี่แหละนี่เห็นไหมอย่างช่วงเนี้ย เสาเนี่ยชั้น2เนี่ย ที่มันยาวมากเนี่ยมันยาว7.50 เมตรเนี่ย มันจะมีปัญหากับพื้นนิดหน่อยอะหมายถึงว่า พื้นช่วงนี้อาจจะต้องไม่รู้พื้นโพสเดี๋ยวต้องคอยปกติพื้นโพส8 เมตรก็ยังพอได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าขนาดเสาเนี่ยมันจะกระทบขนาดเสาด้วยไงว่า ถ้ามัน load ลงมาเยอะเนี่ยเสาของตัวนี้มันจะต้องใหญ่เพื่อที่จะมันให้แรงเฉือนไอ้อะไรอะ punching shear พื้นทะลุอะ ไม่ให้พื้นมันทะลุลงมาได้ไงดังนั้นมันต้องมีความหนาของเสาสองต้นเนี้ย สองต้นเนี้ย ไม่ใช่สองต้นนะสี่ต้นเนี่ย พอสมควรเลยเสาสี่ต้นนี้จะใหญ่ ใหญ่เพื่อที่จะไม่ให้มีแรงเฉือนทะลุประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งแล้วก็รับแรงด้วยเพราะโมเมนต์มันน่าจะถ่ายลงเสาเยอะเหมือนกัน แต่เราอาจจะออกแบบเฉพาะแรงในเสาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ทางพื้นโพสเขาดูอีกทีว่า อยากจะเพิ่มไหมความหนาบางทีเขาอาจจะทำ dropping ทำ drop พื้น drop เฉพาะตรงแถวหัวเสาปุ๊บแล้วก็ punching shear ผ่านก็ อาจจะจบหรือทำ band beam อะไรก็แล้วแต่เขาลุงก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอะไรนะ แต่ช่วงนี้อย่างช่วงนี้เนี่ยซึ่งมันมีเสาแค่4ต้นแล้วมันรับพื้นกว้างๆเนี่ย บางทีอย่างน้อยๆมันต้องมี drop panel หรอลุงว่านะมี drop panel คิดว่า โอเคครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็ใช้เป็นบ้านนะครับ load มันก็จะเบาหน่อยนึงมันไม่เหมือนโรงแรมนะ อย่างงานที่เคยทำมันเป็นโรงแรมไอ้พวกนั้นมันก็จะ live load เยอะประมาณนั้นแต่ว่าตัวนี้มันเป็นบ้านมันก็จะ เบากว่ากันประมาณนั้นโอเคครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะพักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวทำต่อในช่วงบ่ายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ